สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่วันอะไรละศุกร์เนาะ ตอน กินข้าวกินน้ำ คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใส
Okay.
เมนู today เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะไฮโซนะวันนี้ อาจจะเป็นเมนูพื้นๆธรรมดาของ ชาวบ้านเขาแต่ว่าเราเนี่ยก็นานๆได้กินทีเพราะว่า <laughs> นึกไม่ค่อยถึงนะเมนูนี้
Okay.
ก็ นี่แหละวันนี้ก็เลยนึกอยากกินวันนี้ขอดื่มซะก่อนนะคะ นี่ชงเป็นเมนูโปรด ลาเต้นะคะ กาแฟนมนุ่มๆอร่อยกลมกล่อม นี่น่าจะเคยแชร์สูตรให้แล้วนะคะ ก็แต่ละเมนูอย่างที่บอกจะรสชาติจะ ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าสัดส่วนของน้ำกาแฟแล้วก็นมนี่ต่างกันนะคะมาดื่มด้วยกันกันชมเชียร์
Okay.
หอมกาแฟสดนะวันนี้ อร่อยกลมกล่อม ข้าวผัดทะเลใส่ไข่ กินเลยนะคะมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินไปด้วยคุยไปด้วยนะบางคนอาจจะมองว่า <laughs> จะหย่อนยานเรื่องมารยาทนะคะแต่จริงๆแล้ว มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่างพอจะได้มานั่งทำคลิปแล้วก็กินข้าวหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ยนะ
Okay.
อันนั้นเป็นพริก ซีอิ๊วขาวนะคะ ของโปรดคุณพ่อบ้านเขาฝรั่งชอบกินพริกซีอิ๊วขาวคุณผู้ชม ฉันก็เพิ่งเคยเจอ
ฉันก็เพิ่งเคยเจอ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะเวลาไปร้านอาหารเนี่ย ทั้งที่สั่งเขาไปแล้วว่าขอซีอิ๊วขาวพริกซอยแต่ว่าโดยธรรมชาติทั่วไปแล้วคนไทยก็จะเข้าใจว่าพริกน้ำปลาเนี่ยนะก็เป็นน้ำปลาพริกซอยนั่นแหละ ก็จะผิดอยู่เลยก็จะถามใช่ไหมนี่ อันนี้น้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวก็จะมาถาม
ไม่ได้เลยนะ พ่อบ้านเนี่ยกินอะไรทุกอย่างในสากลโลก แม้แต่อาหารฝรั่งแกก็ยังซีอิ๊วขาวพริกซอยไปราดใส่ แต่กินไปกินมาก็อร่อยนะคุณผู้ชมกินด้วยกันนะคะ
มันจะมีความกลมกล่อมความนัวเรียกภาษาอีสานเรียกนัว ถ้าน้ำปลามันจะเค็มไป ตอนนี้กลายเป็นว่าเราก็ติด ซีอิ๊วขาว ตามพ่อบ้านไปแล้วนะ ก็คือ เนี่ยกินข้าวผัดกินอะไรเงี้ยต้องเป็นซีอิ๊วขาวพริกซอยเจฟฟรีเจฟฟรี เธอไปแอบกินขโมยกินของออลี่เหรอข้าวผัดนะ
No.
มันมีตักให้คนละถ้วยแล้วยังแบบไปแอบกินของเขาอีกเหรอ มาออลี่มาเดี๋ยวออลี่ก็ยากยาก อ่ะออลี่เธออย่าเรื่องมากอย่าเล่นตัวนะลูกอ่ะกินมีอะไรก็กินไป วันนี้ก็ผัด2กระทะใหญ่แจกให้เด็กๆ8ตัวเนี่ยข้างล่างนี่โอ้โห enjoy eating กินอย่างสำเริงสำราญอะไร ไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งวันนี้กินข้าวก่อน get away get away Jeffrey
Okay.
เขากินก่อนพวกหมานะ11 โมง อร่อยนะคะ ข้าวผัดเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆอะทำข้าวผัดให้อร่อยมันไม่ได้ยากได้เย็นเคล็ดลับสำคัญก็คือข้าวที่หุงอะ ต้องไม่แฉะนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะใส่น้ำสูงมาแค่1 เซนนะ1 เซนจากข้าวสารนะข้าวหอมมะลินะ ล้างน้ำทิ้งแล้วก็เติมน้ำเลยข้าวขึ้นมา1 เซนแล้วก็ไปหุงเลยจากนั้นก็มาตักพอสุกแล้วก็ตักให้เขาเย็นดีนะให้ไอระเหยความชื้นมันออกไปเนี่ย แค่นี้เองงั้นก็ผัดให้กลมกล่อมอย่าใส่เค็มนะคะไม่ได้มีน้ำปลาไม่มีเกลือนะเนี่ย ก็มีแค่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส นิดหน่อยนะคะน้ำตาลรำใส่น้ำตาลรำตัดไปนิดหน่อย พริกไทยป่นโรยให้หอม ตบท้ายแค่นั้นเอง อย่าไปทำรสจัดนะคะเพราะเราต้องมาเจอกับซีอิ๊วขาวหรือว่าพริกน้ำปลาอีกใช่ไหม ถ้าออกเค็มออก หวานเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะความรู้สึกนะมันจะเลี่ยน
Okay.
นี่คือเคล็ดลับ <laughs> เล็กๆน้อยๆมาแชร์กัน
เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป นั่งคุยกันเนาะจริงๆทำไว้แล้วนะคลิปแต่ว่ามัน วิ่งไปวิ่งมาไม่ต่อเนื่องนะกำลังกินข้าวอยู่ดีๆกำลังจะกินข้าวฝนตกลงไป วิ่งลงไปเก็บ เจ้าห้าตัวข้างล่างเข้าบ้านวิ่งขึ้นมาก็ ข้าวต้มทะเลก็เย็นแล้วเลยแบบไม่มีอารมณ์ทำคลิปแล้ว กินกับต้นหนอนทานตะวันนะคะเพราะว่า ไม่มีนั่น ไม่มีแตงกวาไม่มีถั่วฝักยาวตู้เย็น กินสดๆก็ได้ไม่หืนไม่อะไรแล้วนะเพราะว่าชินแล้วตอนแรกกินไม่ค่อยได้ กินในพวกสลัดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุณผู้ชมวันหลังทำน้ำสลัดแล้วก็ ใช้นี่แทนไอ้ ผักกาดหอมแทนสลัดนะบางทีอันนั้นก็มันก็จะแพงไปหน่อยเนาะบางทีถ้าเราหาแบบ ปลอดสารไม่เจอแล้วก็ใช้เนี่ยอันนี้ปลอดสารแน่นอนไม่มีใครฉีดยาฆ่าแมลงหรอกคุณผู้ชม
Okay.
เราอายุเก็บเกี่ยวแค่ ไม่เกิน10 วัน8-9 วันเอง ตัด ขายได้เร็ว เดือนหนึ่งอะค่ะตัดขายได้3 รอบ สมัยก่อนก็ทำปลูกขายอยู่นะสมัยมีแม่บ้านช่วย เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว ขนาดปลูกกินเองยังไม่มีเวลาเลย จริงๆอะมีเวลาแหละแต่ว่ามัน หลายสิ่งหลายอย่างเกินยิ่งหน้าฝนเนี่ยมัน ปัญหาใหญ่ก็คือหญ้าเนี่ยมันขึ้นรกต้องรีบถอนหญ้า
อร่อยนะ <laughs> ทำเองก็อร่อยได้นะ
เอ้ย วันพุธเนาะหลังจากที่ทางฝั่ง แม่น้องชมพู่ก็แถลงเปิดตัวทีมทนายสรุปแล้วก็เป็นทีมทนายจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะนำทีมโดย คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะ ในขณะเดียวกันทางฝั่งผู้ต้องหาทนายก็พาเข้าพบ คุณศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐ ประธานกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะ
Okay.
ก็ไปทำพิธี รับมอบหนังสือ ร้องเรียนอย่างเป็นทางการนะใต้ถุนรัฐสภานะ นั่นแหละ Talk of the Town อีกรอบปรากฏว่า ช่วงนั้นก็ประชุมสภาอยู่ข้างบนนะ <laughs> กำลังประชุมเรื่องพรก.เงินกู้ฉุกเฉิน <laughs> 500,000 ล้านนี่จะผ่านหรือเปล่า นายกก็จะเครียดในช่วงนี้ ไหนจะปัญหาโควิดปัญหาเศรษฐกิจรุมล้อม แล้วมี <laughs> ประชุมสภาอีกให้ขึ้นโพเดียมเลยนะ ให้ทนายให้ผู้ต้องหาขึ้นโพเดียมว่า มาเพื่อจุดประสงค์อะไรคือ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ในหนังสือนั้นแล้วหนังสือร้องเรียนน่ะมันก็ไปอ่านเอาแต่คุณจริงๆคุณก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะมาร้องเรียนใช่ไหมด้วยเรื่องนั้นนี่โน่นคืออย่าทำให้เอิกเกริกก็ได้อยู่นะ หรือว่าให้เลขาให้หน้าห้องลงมารับหนังสือก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงมารับเองอะนะคือให้เกียรติเป็น ออกนอกหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะสังคมก็มองอย่างเงี้ย ขึ้นโพเดียมให้มีการ แถ <laughs> ลงข่าวนักข่าวก็เต็ม กลายเป็นว่าพอหัวค่ำมา <laughs> โดนนายกเอ็ด ข้ามหน้าข้ามตา ประมาณว่า ไม่รู้กาลเทศะไม่ให้เกียรติอะไรเงี้ยนะ เอ็ดสสที่ลงมารับมอบหนังสือแหละ กลางสภาเลยนะ <laughs> ที่แน่ไม่เคยมีนะปรากฏการณ์นี้นะ ให้ผู้ต้องหาเนี่ย <laughs> ยื่นหนังสือถึงรัฐสภาแล้วก็มีการแถลงอีก แถลงข่าวก็เลย ให้เกียรติเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยนะ สะเทือนหลายวงการแล้วนะ <laughs> คนคนนี้นะ <laughs> ตั้งแต่มีคนรู้จักตั้งแต่แบบเริ่มมีชื่อเสียงมานะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะนอกจากโรคโควิดที่ต้องระวังแล้วก็ อย่าลืมระวังโรคระบาดตามฤดูกาลด้วยนะไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออกนะคะ
Okay.
โอเคค่ะสุขกายสุขใจปลอดภัยจากทุกสถานการณ์นะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่บ๊ายบาย